วันนี้เป็นวันที่เราจะมาเจาะรายละเอียดเรื่องของผลิตภัณฑ์ยินตันนะคะ ที่ S Nature เป็นตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยอยู่นั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะมาเจาะลึกกับผลิตภัณฑ์ บีฟีน่าอีเอ็ก ซึ่งผู้ที่จะให้ข้อมูลเราได้ดีที่สุด ท่านเป็นผู้จัดการฝ่ายผลิตภัณฑ์บริษัทไทยยินตันค่ะ คุณจีรพัฒน์เอกฐานุชนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก่อนที่จะเข้าเรื่องผลิตภัณฑ์ค่ะ อยากให้คุณจีรพัฒน์พูดถึงจุลินทรีย์นะคะ ว่าทำไมเราถึงต้องกิน บีฟีน่าอีเอ็ก ทำไมถึงต้องกินจุลินทรีย์ ทั้ง บีฟิโดแบคทีเรียมลองกัมทั้งตัวอีกตัวหนึ่งคือแลคโตบาซิลัส ว่าทำไมเราถึงต้องกินเข้าไปด้วย
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็คือบิฟจุลินทรีย์บิฟิโดแบคทีเรียมเนี่ยนะครับ มันจะมีคุณสมบัติพิเศษนะครับ เราเคยได้ยินอย่างที่ว่าเราเคยได้ยินแต่แลคโตบาซิลัส
ค่ะ
แลคโตบาซิลัสเนี่ยทานก็ดีเหมือนกัน แต่แล้วแลคโตบาซิลัสเนี่ยทานไปเนี่ยก็จะผลิตพวกกรดเรียกว่ากรดแลคติก
ค่ะ
ก็คือปรับสภาพลำไส้ให้เป็นกรดอ่อนๆแค่นั้นเอง
ค่ะ
แล้วก็ผลิตสารอาหารนิดๆหน่อยๆนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าบิฟิโดแบคทีเรียมเนี่ยผมถือว่าเป็นอาหารเอก เป็นทหารเอกเลย
อืม
พอเข้าไปถึงปุ๊บนะครับ ไปถึงลำไส้ใหญ่ปุ๊บ มันมีอาหารอยู่ เศษอาหารที่เราเหลือนั่นแหละ เราแค่เอาเศษอาหารที่มันทานที่เราจะทิ้ง
ค่ะ
ออกไปจากร่างกายเนี่ย เขาก็จะทาน ทานปุ๊บ เขาก็จะผลิตวิตามิน บี
อื
ขึ้นมาทันที อย่างที่ทราบเดี๋ยวนี้นะ
ม
เราก็ไม่ค่อยได้ทานวิตามิน บี ใช่ไหมครับข้าวก็ทานแต่ข้าวขาว
ค่ะ
ก็มีปัญหาเรื่องวิตามิน บี ตัวนี้ผลิตวิตามิน
ค่ะ
บี รวมให้กับร่างกาย อันที่สองเนี่ย
อืม
เนื่องจากว่ามันก็จะทำงานร่วมกับแลคโตบาซิลลัสปรับสภาพลำไส้ให้เป็นกรดอ่อนๆพอลำไส้เป็นกรดอ่อนๆปุ๊บการขยับตัวของลำไส้ก็จะดีขึ้น
ค่ะ
มันช่วยกระตุ้นการขยับตัว
อืม ค่ะ
ทีนี้เวลามีลำไส้อย่างที่เราทราบมันเป็นลอนๆๆ
ค่ะ
มันก็จะมีเศษอาหารตกอยู่ตามลอนเนี่ย แต่ถ้าเกิดลำไส้เราขยับตัวดีขึ้น พวกอันนี้ก็จะถูกเศษอาหารหรืออะไรกากที่มันเน่าๆอยู่ในลำไส้เราก็จะถูกขยับตัวขยับออกมาเพื่อจะขับถ่ายออกไปข้างล่าง
ค่ะ
ก็จะช่วยให้ลำไส้ขยับตัวได้ดีขึ้น
ค่ะ
นะครับ อันที่สามก็คือด้วยความเป็นกรดอ่อนๆเนี่ย ก็จะยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ตัวไม่ดี
อืม
นะครับ ที่อยู่ในลำไส้
ค่ะ
จุลินทรีย์ตัวไม่ดี พอสภาพกรดอ่อนๆก็จะลดปริมาณลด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 ลงนะครับ จุลินทรีย์ตัวไม่ดีอย่างที่เคยบอกแล้วว่ามันก็จะทำให้เกิดแก๊สสร้างสารก่อมะเร็ง
ค่ะ อืม
คือบางคนคิดว่าแหมฉันกินผักนะครับ กินอาหารดีๆทุกอย่างเลย หารู้ไหมว่าอาหารดีๆเหล่านั้นพอเดินทางไปถึงลำไส้ลำไส้ใหญ่แล้วมันก็คือกากอาหาร
ลำไส้ใหญ่ ใช่
แล้วถ้าในลำไส้ใหญ่มันมีจุลินทรีย์ไม่ดีอยู่ มันก็พร้อมที่จะกินกากอาหารพวกนี้แล้วก็ผลิตสารพิษสารก่อมะเร็งเข้าสู่ร่างกายอยู่ดี
อืม ค่ะ
ครับ ก็คือถ้ามีบิฟิโดแบคทีเรียมไปร่วมด้วยช่วยช่วยกันแล้วเนี่ยก็จะช่วยลดจุลินทรีย์ไม่ดีลง สารก่อมะเร็งก็จะลดลง
อืม
นะครับสารพิษก็ลดลง แก๊สก็ลดลงนะครับ
ค่ะ
แล้วบิฟิโดแบคทีเรียมทำงานก็สร้างวิตามิน เข้าไปอีกเรียกว่าได้ทั้งไปและกลับ
ค่ะ
ลดสิ่งไม่ดีแล้วเพิ่มสิ่งที่ดีเข้าสู่ร่างกาย แล้วก็สร้างอย่างที่บอกว่าเด็กก็จะมีสร้างสารพลอกตาแกนดิน
ค่ะ
แล้วก็มีสารที่มีลักษณะคล้ายยาแก้อักเสบอ่อนๆ
ค่ะ
เป็นยาจริงๆร่างกายเราสร้างยาแก้อักเสบได้เองจากการหมักของจุลินทรีย์นี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
ให้เข้าสู่ร่างกายมันก็เลยเป็นภูมิต้านทานนะครับ ก็ลดอาการอักเสบในร่างกายอะไรได้ดีขึ้น มีความแข็งแรงของร่างกายมากขึ้นในลักษณะนี้
อืม ค่ะ
ก็อย่างที่เราได้เกริ่นกันมาว่าจุลินทรีย์บิฟิโดแบคทีเรียมเนี่ยมีประโยชน์กับร่างกาย
ค่ะ
นะครับ ทั้งหลายๆอย่าง ทีนี้ปัญหาก็คือว่าที่เราบอกกันว่าพอเราทานเข้าไปปุ๊บในรูปแบบอื่นเนี่ยมันจะไปเสียชีวิตที่กระเพาะอาหารหมดนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็เลยมาจุดประกายให้บริษัทยินตันเนโอพลัสเนี่ย เอ๊ะจะทำยังไงว่าจะหาเทคโนโลยีไหนที่จะปกป้องจุลินทรีย์ชนิดนี้ให้มันมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงที่สุด
ค่ะ ค่ะ
ก็ค้นคิดเทคโนโลยีแคปซูลไร้รอยต่อขึ้นมานะครับ
ค่ะ
โดยที่จริงๆแคปซูลเราเนี่ยมันจะมีทั้งใสทั้งทึบทำได้หมดนะครับ แล้วก็มีตั้งแต่ สอง ชั้น สาม ชั้น สี่ ชั้น
ค่ะ
ถ้าเป็นจุลินทรีย์ ผลิตภัณฑ์จุลินทรีย์ บีฟีน่าอีเอ็กซ์
อ่ะลองดูด้านข้างกล่องก็ได้ค่ะ
เนี่ย นะครับ
มีภาพ
มีภาพนะครับก็จะเป็นเทคโนโลยีแคปซูล
ว่าว่าเป็นสี่ชั้น
สี่ ชั้นนะครับ ชั้นที่หนึ่งคือผนังขอบๆเลย
ค่ะ
ขอบๆเนี่ยครับคือชั้นที่หนึ่ง แล้วก็ชั้นที่สองนะครับ ก็คือข้างใน
ค่ะ
นะครับ และอันนี้ก็คือชั้นผนังชั้นที่สามมันจะหนาหน่อยนะครับ และชั้นที่สี่ก็คือผลิตภัณฑ์ พอเราทานไปปุ๊บถึงกระเพาะอาหารปุ๊บผนังชั้นแรกก็จะปกป้องน้ำย่อยในกระเพาะอาหารก็จะมาย่อยนะครับ
ย่อยเปลือกด้านนอกออกไปใช่ไหมคะ
ย่อยเปลือกด้านนอกออกไปกับชั้นที่สองก็จะอยู่ในกระเพาะอาหาร
ค่ะ
ตอนปลายๆพอเราย่อยใกล้จะเสร็จก็จะย่อยชั้นที่สองออก
ค่ะ เพราะมันเป็น เพราะมันต้องอยู่ในกระเพาะนานเหมือนกันนะคะ
นานนานครับก็จะต้องปกป้องหลายชั้น เสร็จแล้วชั้นที่สองเนี่ยจะปกป้องเสร็จปุ๊บก็จะเหลือชั้นที่สาม
ค่ะ
ผนังชั้นที่สามกับจุลินทรีย์ข้างในก็จะเดินทางไปสู่ลำไส้เล็ก
ค่ะ
อย่างที่ทราบลำไส้เล็กก็จะมีปล่อยน้ำย่อยออกมาเหมือนกันเขาเรียกว่าเอนไซม์นะครับในการย่อยอาหารก็จะย่อยตอนย่อยไปเรื่อยครับผนังก็จะปกป้องไปเรื่อยแต่ก็ค่อยๆผนังก็บางลงบางลง
ค่ะ ค่อยๆถูกย่อยไปเรื่อยๆอ๋อ
พอสักไปปลายลำไส้เล็กการย่อยใกล้จะเสร็จสมบูรณ์นะครับก็ผนังก็จะหลุดลอกออกไปก็ทีนี้เหลือเป็นกำลังทหารของเราแล้ว
ค่ะ อืม
นะครับกำลังทหารเราก็จะเดินทางจากปลายลำไส้เล็กเนี่ยไปสู่ลำไส้ใหญ่นะครับโดยที่อัตราการรอดของกำลังทหารบิฟิโดแบคทีเรียมกับแลคโตบาซิลลัสเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
คือเรียกว่าในปัจจุบันนี้ก็คือสูงที่สุด
คือเม็ดเล็กๆสีเหลืองๆเนี่ยนะคะก็คือมีสี่ชั้น
สีเหลืองๆเนี่ย สี่ชั้นครับที่เห็นเล็กๆเนี่ยสี่ชั้นนะครับ
โอ้โห ไม่ธรรมดาเลย ที่อยู่ใน
ก็คือเม็ดสีเหลืองเนี่ยก็คือจุลินทรีย์บิฟิโดแบคทีเรียม
ค่ะ
จำนวนหมื่นล้านตัวต่อหนึ่งซอง
ต่อหนึ่งซองคือรวมกันพวกนี้ใช่ไหมคะเม็ดสีเหลืองๆมือค่ะ
ต่อหนึ่งซองครับ ครับ ครับแล้วก็เม็ดสีขาวเนี่ยก็คือแลคโตบาซิลลัส
ค่ะ
นะครับ
คือเม็ดกลมเหมือนกันแต่มันจะมีผงๆสีขาวๆด้วย
เม็ดกลมเหมือนกัน ใช่ผงสีขาวๆเนี่ยก็คืออาหารของจุลินทรีย์ทั้งสองชนิดนี้
อืม
ก็คือเรียกว่าพรีไบโอติกก็คือโอลิโกแซคคาไรด์
ค่ะ เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ของเรา
ครับ
บีฟีน่า อี เอ็กซ์ เนี่ยคือมีทั้งโปรไบโอติกด้วย
ครบเลย
แล้วก็มีพรีไบโอติกด้วย
ใช่ครับผม
นะคะ
เม็ดสีขาวๆนี่อาจจะสงสัยว่าทำไมไม่ต้องใส่ในแคปซูลนะครับตัวเม็ดสีขาวๆเนี่ยมันไม่มีผลอะไรกับระบบย่อยอาหารหรือระบบดูดซึมอะไรเราเป็นแค่อาหารจุลินทรีย์เท่านั้น
ค่ะ อืม คือมันมีรสหวาน
มีรสหวานแต่ว่าไม่ได้ดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย
อ๋อ ค่ะก็คือสามารถผ่านลงไปได้
เป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่ชนิดหนึ่งครับที่ผ่านไปเลยครับไม่มีเราไม่ได้ดูดซึมไม่ได้ใช้อะไรทั้งสิ้น
ค่ะ อืม
มันจะเดินทางไปถึงลำไส้ใหญ่เขาจะเดินทางถึงลำไส้ใหญ่แล้วก็เป็นอาหารจุลินทรีย์เป็นเสบียง
อ๋อค่ะ
ครับเป็นเสบียงของจุลินทรีย์นี่เลยครับทีนี้เวลาทานก็ฉีกทองอ่าฉีกซองนะครับย้ำอีกหนึ่งเทใส่ปากอย่าเคี้ยวนะครับแล้วก็ดื่มน้ำตามนะครับน้ำที่ดื่มเนี่ยก็ไม่ควรจะมีอุณหภูมิเกินกว่าสี่สิบองศา
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นน้ำอะไรก็ได้ที่หาได้นะครับผ่านได้หมดเลยจะเป๊ปซี่โค้กน้ำอัดลมอะไรได้หมด
อืม เพราะมันทนกรดได้หมดเลยใช่ไหมคะ
มันมันทนได้หมดอยู่แล้วครับ
ก็เป็นวิธีในการดูแลสุขภาพแล้วก็ช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์ไปจนถึงระบบลำไส้โดย
ครับ
โดยวิธีธรรมชาติด้วย
โดยธรรมชาติเลยครับไม่ต้องลำบากเลยครับเช้ามาตื่นฉีกซองเทใส่ปากดื่มน้ำตาม
อืม
ประมาณสักสิบสี่วันนะครับจะเริ่มเห็นความแตกต่างเลยจะรู้สึกทำไมร่างกายเรารู้สึกกระปรี้กระเป๋าสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับระบบลำไส้ระบบการทางเดินลำไส้ทางเดินอาหารเราก็รู้สึกว่ามันดี
ค่ะ อืม ค่ะ มันจะสะอาด เอ่อสะอาดขึ้น
อ่า สะอาดขึ้นครับ